สวัสดีค่ะพ่อสารคามค่
เออสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับคุณพ่อสารคามครับสวัสดีครับ
ะ ค่ะ มาตามคุณพ่อเป็นคลิปที่สองเนาะค่ะ
สองนะครับผม
อืม
เป็นโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม
ครับ
คุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วฝันมือใดคุณพ่อ
ฝันคืนก่อนนั่น
ฝันขึ้นก่อนเนาะ
เออ
ฝันจังใดนอ
เออ พอดีตอนแรง ก็เลยปะฝนคือจังสีลิ้นๆเนี่ยก็เลยปั๊บไปใส่ม่วงกันหน้าวะ
ค่ะ
ก็เลยมองไม่ใส่ มองไม่ใส่บาดนี้ ไปใส่ไว้ เป็นห่วยเป็นคลองนั่นละ
ค่ะ
ใส่ก็เลยตื่นมาเมื่อเช้าก็เลยพยายาม
ค่ะ
พยายามติดบักหลายหนึ่งตา
อันนี้ฝันบ่นี่หรือจังใด
เออฝันคักๆนี่บ่แม่นไปใส่ม่วงนี่เนี่ย
อ๋อ อ๋อฝันฝัน
เออบ่ได้ใส่ม่วงเป็นเดือนแล้วเป็นเดือนเนี่ย
ค่ะ
มาไปพอดีเป็นเช้ามาพยายามมาเนี่ย ติดทั้งปลาขาวปลาเทียมปลากระแยงนะ
อืม
มันก็ได้ปลดใส่ของใส่ของเกือบที่เต็มของ เออ ของก็น้อยใหญ่เติบ ก็เลย พ่อ ปวดม่วงแล้วก็ได้ปลาเกือบเต็มของหมดแล้วก็เลยย่างเข้ามาย่างเข้าไปในบ้าน พอดีมันมีลูกหลานนั่งอยู่ร้านค้าพอดีมาเขามีงานหยังบุ อยู่ในบ้านนั่นกันบ้านหลังนั้นน่ะเฮียนลูกหลานพ่อใหญ่นั่นละ ก็เลยพายของย่าง ผ่านหน้าบ้านเขาพอดีเขากำลังกินเบียร์กินเหล้ากันนะ
อืม
ได้บ่พอได้บ่พ่อใหญ่พอนะว่า ว้ยก็ได้เนี่ยอยู่เนี่ยว่า ได้ปลาหยังละเบิ่งเตี้ยละว่าเกือบเต็มของมันแล้ววะ มาให้ย่างจำเราเลยเขาว่า
อืม
ก็เลยมาเอาเตี้ยละว่าเดี๋ยวพ่อใหญ่ได้หลายอยู่เนี่ยว่า ก็เลยเอาของให้เขาเขาก็เรียกเอาปลานะ
อืม
เรื่องปลาย่างปลาขาวปลาเทียมมาละ เขาก็เรียกโอ้ยเบิ่งพ่อใหญ่เอาขนมมาพ่อใหญ่นี่เทให้วะ ก็เลยเท ออกจากของเทเขาหลายเติบพุ่นละ
อืม
เอาย่างไว้หลายเด้อเดี๋ยวพ่อใหญ่นี่กลับมา ย่างแก้น้ำมาสนอกบอกเขาเดี๋ยวพ่อใหญ่ปลาไปไว้ก่อนวะ
อืม
ก็เลยย่างไปเฮียน ย่างไปเฮียนพอดีคือจังโถย้ายผู้เพิ่นเสียไปนั่น
ครับ
คือจังยังอยู่นี่ล่ะ
อืม
ก็ ถ้าโดนแล้วเด้เพิ่นเสียไป10 กว่าปีแล้ว
ครับ โอ้เพิ่นเสียตอนอายุกี่ปีคุณ
ค่ะ
10 กว่าปี
พ่อ ครับ
แต่ว่าคือจังเห็นเพิ่นนั่งอยู่เฮียนสิล่ะ
โอ้
ก็เลยเอาของไว้ให้เทปลาไว้แล้วก็เลย กลับมาหาลูกหลานเขากินเหล้าไว้หันนะเขาย่างปลาถา
อืม ได้เป๊กนำเขาบ่ล่ะ
บ่ท่านเป๊กทำหูเมีย
โอ้ย
อืม
แต่ว่าก็ มาในวงแล้วว่าซั่นซะ
เออมา
แต่ว่าบ่ทันได้เป๊กอยู่
กลับมาแล้วมาหาเขาแล้วเขากำลังย่างปลาแจ้เราอยู่
อืมนั่งลงในวงแล้ว อืมกำลังสิเป๊กกำลังสิยก
เออ ครับเออหูเมียว่าเรียกว่า
เมื่อความสโอ้ยน่าบ่น่าทันหูเมื่อเด้อเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
คุณพ่อสิตีให้ตัวใดบัดนี้
อืม
ฝันนี่ มีปลา มีปลามีหม้องมีของ
เออ
บ้านนี้อายุคุณแม่นี่จักปีคุณแม่ตอนมันเสียครับ
ไอ้59
เสียตอน59อู้แสดงว่าเสียไปแต่โดนเนาะคุณพ่อเนาะ
59 โอ้ยโดนแล้วดิเตี๋ย 50ผมไหม
อืม
อืมครับ
อืม
อืม
พ่อเพิ่นยังจำได้เนาะว่าคุณแม่นี่เสียอายุตอน59ปี
ครับอายุ 59
เพิ่นที่เขา60พอดีนะพอดีพ่อใหญ่เพิ่น60ก่อนเพิ่นบาดนี่
ครับ ครับ
ก็เลยไปรับอัน
อืม
ของขวัญอยู่ศูนย์สภา
ครับ
อืม
เพิ่นบ่ทันถึง 60
ครับ
ค่ะ
พ่อใหญ่เพิ่นได้60พอดี
ครับ
ค่ะ
เพิ่นหลังปีหนึ่ง
ค่ะ
59ปี
59 ปีเสียชีวิต
9ปี
59
เนาะค่ะ
เสียตอน59เห็นเพิ่นมานั่งอยู่เรือนบ่ครับคุณพ่อ
ค่ะ
นั่งอยู่เฮียน
บ้านเลขที่เท่าไหร่เนาะบัดนี้
บ้านเลขที่ล่ะบัด
ใช่กว่า
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่ก็85น่ะบ้านเลขที่
85 โอ้วันที่ 85เนาะ
บ้านเลขที่ 85
ที่ 85อายุยายที่เสียชีวิตไปแล้วนี่59เนาะคุณพ่อเนาะ
อืม ค่ะเพราะว่า
59
ครับ
ฝันเห็นเพิ่น
ครับ
ฟันเนียนเพิ่น
บ้านนี้ ปลานี่จังไดก็มีแปดเนาะคุณพ่อ
ปลาแปะคิดว่าแปดน่ะปลาเนี่ย
ค่ะ บ้านนี้ได้จับปลาบ่ในความฝันได้จับได้ต้องโตปลาบ่
มันก็ พอเอาอยู่อันนั่นแหละ
กดเอาในหม้อง
พอเอาอยู่ว่างใช้ขวาง
อืม ค่ะก็ซ้ำว่าได้จับเนาะ
แม่นได้จับได้ปลาเต็มของ
ค่ะ 78จังไดก็มา780เนาะค่ะเพราะว่าของจังไดก็เป็นศูนย์เนาะค่ะ
เออ เออ
ใส่ของเต็มของสวดของเนาะค่ะ780เลข3โตว ถ้าแม่นตีให้คุณพ่อเนาะเพราะว่าคุณพ่อนี่ถ้าให้ตีนี่ตีเป็นบ่คุณพ่อ
โอ้ย
ตี
ยัก
ตีให้ก็ตะไดคุณพ่อ
มัน
อยากฟังความคิดเห็นจากคุณพ่อ
เดี๋ยวจะอ่านมัน
ให้คุณพ่อลองตีเบิ่งเนาะ
ปลานี่มันแปดแล้วนะปลา
ปลานี่8อยู่แล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
นะ58หรือ85นี่วะเป็นไงวะ
85 58อ่ะ85 กับ 58
บ้านเลขที่ บ้านเลขที่เนาะคุณพ่อบ้านเลขที่
เออ
บ้านเลขที่ตรงกับบ้านเลขที่เนาะ
ก็ติดมาค่ะ
เพราะว่ามือก็ปลดเอาปลานะ
คุณพ่อเนาะ รถเฮือนนี่เป็น5ปลาเป็น8ตรงกับบ้านเลขที่พอดีเลยคุณพ่อ
ค่ะ ค่ะ
เออ
ค่ะ
นี่ล่ะ
ตัวเลขในความฝันนี่เนาะค่ะ
เออ
เลข3ตัว780ค่ะ
ครับ
เลข2ตัวนี่
8กับ
5885เนาะค่ะ
เออเออ
59เนาะ 59
แล้วก็ 5995เนาะค่ะเป็นแนวทางในงวดวันที่1สิงหาคม2567นี่ค่ะ
ครับ
คุณพ่ออายุจักปีลืมถาม
พญาบ่
ค่ะ
ไอ้7ไอ้76
76
76ปี
76 77ที่เขานี่ละที่ฮอด
ครับ 76ปี 76เนาะ
76 77 76 อย่าง77 เกิดพ.ศ.ยังจำได้บ่
เออ พ.ศ. 90
เกิดพ.ศ. 90
เออ
ค่ะจากไปบวกลบคูณหารเอาเนาะค่ะ
เออ
ค่ะแนวทางของคุณพ่อก็ให้มาแล้วค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อสารคามสุผู้สุคนค่ะ
อืม
คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายละค่ะที่คุณพ่อเพิ่นสิเว้าความฝันให้ในงวดนี้เนาะค่ะขอให้ได้รางวัลใหญ่เนาะคุณพ่อเนาะ
อืม เออสาธุ
ค่ะ ค่ะขอบคุณพ่อสารคามค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อสารคามค่ะในงวดวันที่1สิงหาคม2567นี่ค่ะคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชมพ่อสารคามนี่เพิ่นฝันแล้วเพิ่นว่าค่ะเพิ่นฝันว่า เพิ่นได้ไปใส่หม้องเพิ่นว่าค่ะในความฝันไปใส่หม้องก็ได้ปลามาบักหลายเพิ่นว่าค่ะมาปลดใส่ของจนสิเต็มของเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็ฝันเห็น เมียเพิ่นว่าค่ะ ฝันเห็นเมียที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะนั่งอยู่เฮือนเพิ่นว่า เป็นเฮือนที่ หลังเก่าเพิ่นแต่ว่า บ้านเลขที่ก็ยังตัวเก่าเนาะค่ะเป็นเฮือนหลังเก่าแต่บ้านเลขที่ยังตัวเก่า นั่งอยู่แต่ว่าบ่ปากเพิ่นว่าค่ะนั่งหันหลังให้เพิ่นว่าค่ะฝันซ้ำนี่เพิ่นว่า พอสารคามตีตัวเลขให้เนาะค่ะ780 7นี่มาจาก จับเนาะค่ะได้จับปลาเนาะค่ะปลดปลาจับปลาใส่ของเนาะค่ะตีเป็น7ปลานี่เป็น8ของนี่เป็น0เพิ่นว่าค่ะของเป็นวงกลมเนาะค่ะ780เป็นเลขตีจากฝันเลข3โตวค่ะส่วนเลข2โตวกับเพิ่นก็ให้มากก็คือ85เนาะค่ะเป็นบ้านเลขที่ที่เมียเพิ่น ที่เสียชีวิตไปแล้วนั่งอยู่หันเนาะค่ะแล้วก็ได้เอาปลาไปไว้บ้านพร้อมเพิ่นว่าค่ะไปเทไว้บ้านพร้อมบ้านเลขที่นี่85เนาะค่ะส่วน59นี่เป็นอายุของเมียที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะเมียเพิ่นนี่นั่งอยู่เฮือนเพิ่นว่าค่ะเห็นชัดเจนเพิ่นว่าค่ะ ตอนเพิ่นเสียชีวิตอายุ59ปีค่ะเป็นแนวทางในงวดวันที่1สิงหาคม2567นี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อสารคามสุขูสุคนค่ะแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะสาวหนิงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ